สวัสดีตอนเช้านะครับ เพื่อนๆชาว Facebook นะครับ เช้าวันหยุดนะครับ วันนี้นะครับ พามาเก็บเห็ดปวกนะครับ ตอนเช้าๆพ่อมาเจอนะครับ อยู่ในสวนที่ปลูกต้นยางนาโดยเกิดเองตามธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นต้นยางนานะครับแล้วก็จะมีพืชสมุนไพรนะครับ พืชสมุนไพรที่เกิดเองตามธรรมชาติก็คือเป็นเครือยะนางนะครับ เป็น เป็นยะนางนะครับแล้วก็เก็บไป ทำน้ำพริกทำแกง เอ่อแกงหน่อไม้ได้นะครับ อันนี้เป็นเกิดเองตามธรรมชาติ ต้นไม้เหล่านี้ก็เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆเห็นนะครับ อันนี้เกิดจากต้นยางนาลูกต้นโตๆนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ ร่วงลงมานะครับ ก็ เอ่อเกิดเป็นต้นเล็กๆนะครับ เราจะมาพามันมาดูนะครับ พามาดูเห็ดเห็ดปลวกนะครับ ที่อยู่ใน ป่ายางนี้นะครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ ให้เพื่อนๆเห็นนะครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เห็น เห็นเห็นไหมครับ เห็นเห็ดปวกไหมไหมครับ อันนี้นะครับ เห็ดปวกขาวนะครับนี่ เพื่อนๆเห็น อันนี้อันนี้อันนี้พ่อมาเจอเมื่อเมื่อเช้านะครับ แล้วก็เลยโทรปลุกเอ้ยโทรบอกให้ผมมาเก็บนะครับ ตรงนี้อยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้เห็ดเห็ดปวกนะครับ เห็ดปวกขาวนะครับ อยู่อยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับ อันนี้อีกดอกหนึ่งนะครับ อันนี้อีกดอกหนึ่งนะครับ อ่ะ อันนี้อีกกลุ่มอีกกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับขาวๆนี่ นะครับ เพื่อนๆนะครับ เห็นนะครับ เห็ดเก็บเห็ดปวกตอนเช้าๆนะครับ เช้าวันหยุดนะครับ อยู่ในป่าสวนยางนะครับ สวนยางนาของเราเอง นะครับ อันนี้ด้วยนะครับ นี่เห็ดเห็ดปวกอีกอันนึงนะครับนี่ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะสลับกล้องให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อันนี้คือความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้นะครับ หลังจากฝนลงแล้วนะครับ ก็ จะมีเห็ดเกิดขึ้นนะครับ ทุกๆปีนะครับ อันนี้นะครับ ป่ายางนะครับ เวลา สองสามปีนะครับ ต้นยางนานะครับ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ อันนี้ เห็ดปวกนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็ดปวกนะครับ เห็ดปวกขาว อันนี้เห็ดปวกขาวใหญ่เนี่ยนะครับ เพื่อนๆนะครับนี่ให้ให้ดูใกล้ๆนะครับปวกขาวเห็ดปวกขาวใหญ่นะครับ อันนี้เป็นป่าที่ล้อมไว้นะครับ เป็นป่า ที่ล้อมไว้นะครับ เพราะว่า ปลูกสิ่งของหลายๆอย่างนะครับ ก็ขอสงวนสิทธิ์นะครับ ไม่ให้เข้ามานะครับ เพื่อนๆคนใดนะครับ แต่ถ้ามีผมเข้ามาก็สามารถ เข้ามาเก็บได้นะครับ เข้ามา ดูได้นะครับตัวนี้เป็น ส่วนอีกป่าอีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็สามารถเข้าเก็บได้นะครับ ป่าเป็นเขาเรียกว่าป่าเคียมุงป่าเคียมุงเลงนะครับ อันนี้มีกิ้งกือด้วยนะครับ อันนี้นะครับเป็นกิ้งกือนะครับ กิ้งกือนะครับ อันนี้ก็เป็นเห็ดปวกนะครับเพื่อนๆนะครับให้ได้ให้ได้ ชมกันนะครับใครไม่เคยเห็นนะครับ อันนี้เห็ดปวกเห็ดปวกขาวเห็ดปวกขาวใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นดอกใหญ่ๆอีกอีกดอกหนึ่งนะครับ สวัสดีครับพี่ปูสวัสดีครับพี่เอนะครับมาดูเห็ดปวกนะครับพี่ ป่าที่ผมพาเคยพาพวกพี่มานั่นแหละนะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ นี่อีกอันนึงนะครับตอนนี้ นะครับ เช้านี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับเห็ดปวกนะครับ เจอกันนะครับอีกฝั่งนี้นะครับ เห็ดปวกขาวใหญ่นะครับตัวนี้ ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็ไลฟ์สดนะครับ นี่เห็ดปวกนะครับเห็ดปวก เห็ดปวกขาวเห็ดปวกขาวใหญ่นะครับ ให้เพื่อนได้ชมนะครับ สวยๆนะครับแสดงว่าเขาเกิดตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วแหละนะครับเพราะว่าตอนเช้าเขา ก็เขาก็เลยบานนะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนได้ชมนะครับต่อไปเราก็จะเป็นขั้นตอนขั้นตอนในการเก็บนะครับ ตอนในการเก็บนะสักพอปรับกล้องนิดนึงนะครับ อืม ตอนในการเก็บเห็ดนะครับ นะครับขั้นตอนในการเก็บเห็ดนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง นะครับ อ่ะได้แล้วนะครับ มีกิ้งกือด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ มีกิ้งกือนะครับ ที่ให้อ่า นี่นะครับ เป็นกิ้งกือที่เขามากินเห็ดนะครับเขาก็จะขี้ ใส่นะครับตัวนี้ ไปแล้วนะครับ ยุงก็เยอะนะครับนี่นะครับเพื่อนๆนะครับเห็ดปวกขาวขายาวๆนะครับเพื่อนๆตัวนี้ นะครับเช้านี้พ่อมาเจอก่อนนะครับแล้วก็ผมก็ออกมาพอดีนะครับจะมาเก็บ มะนาวด้วยนะครับก็พ่อก็เลยโทรโทรตามอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับ เห็ดปวกขาวนะครับ นี่อีกนี่อีกดอกหนึ่งนะครับ ยาวๆนะครับ เพื่อนๆตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เห็ดปวกขายาวๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ยุงก็รู้สึกว่ามันจะเยอะนะครับตัวนี้ก็เซฟตัวเองด้วยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ นี่ได้แล้วนะครับได้บางส่วนนะครับตัวนี้ เพื่อนได้ชมนะครับ อันนี้ดอกใหญ่ๆนะครับ ขายาวๆนะครับ <laughs> ยาวมากนะครับ หน้าก็จะเป็นบานเท่ากับหน้าผมแหละมั้งนะครับ หอมนะครับหอมเห็ดปวกนะครับนี่ใครไม่ใครไม่เคยเห็นนะครับ เพื่อนๆนะครับ นี่นะครับดอกใหญ่ๆนะครับ ขายาวๆนะครับตัวนี้ เพื่อนได้เพื่อนเพื่อนได้ชมนะครับ แสดงว่ามันเกิดตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เราเพิ่งมาเจอนะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ว่าถ้ามันเกิดเช้าแล้วก็ถ้าโดนโดนน้ำฝนนะครับมันก็จะ แก่เร็ว นะครับ มันจะทำให้เกิดมันเท่านะครับ นี่นะครับ บางดอกก็เริ่มแก่แล้วนะครับ นี่นี่นะครับ เห็ดปวกนะครับ จะสังเกตว่าแต่ละที่มันก็มีนะครับแล้วก็มีกิ้งกือมากินด้วยนะครับเพราะว่า กิ้งกือเขาจะก็กินเห็ด นะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับได้เฉพาะขา นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับ ที่ได้นะครับในส่วนนี้ จะพามาชม ฝั่งฝั่งนี้อีกนะครับ นี่นะครับ เห็นเห็นไหมครับ นี่นะครับดอกนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับเห็ดปวกนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆได้ได้เจอนะครับ นี่นะครับเห็ดปวกขาวเห็ดปวกขาวใหญ่นะครับ หอมนะครับ หอมมากนะครับ อันนี้คือเป็นผลพวงจากที่ป่า ต้นยางนานะครับเพราะเขาเกิดเองตามธรรมชาตินะเพราะว่า ต้นลูกลูกลูกยางนาใหญ่ๆนะครับ ร่วงลงมาจากต้นใหญ่ๆนะครับ เขาก็จะ เอ่อเป็นต้นพันธุ์เล็กๆนะครับอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเป็นต้นเล็กๆหมดหมดเลยนะครับ นะครับเห็นต้นยางนานะครับ นะครับต้นยางนาเล็กๆนะครับต้นนี้ต้นนี้นะครับเป็นก้า ไอ้พวกนี้นะครับก็เกิดจาก มันมันอาจเกิดจากมันมันเมล็ดพันธุ์ที่มันร่วงมาแล้วมันก็เกิดนะครับเราก็ไม่ได้ตัดอะไรนะครับเขาก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็เป็นในอนาคตจะเป็นป่าอีกนะครับ นี่นะครับ เห็ดปวกนะครับเพื่อนๆหน้าบานพอๆกับหน้าผมเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรด้วยนะครับไก่บ้านนะครับ อันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนได้ชมนะครับประมาณนี้นะครับ ยังเกิดไม่เยอะนะครับ เกิดนิดเดียวมันก็ ก็แก่แล้วมันก็เฒ่าแล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ดอกตูมนะครับน้องอาเทนเอาเอาไปแล้วเอากลับบ้านกับ คุณตา เป็นไปแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆดอกใหญ่ๆเอาไปแกงได้นะครับนี่ แต่ถ้าแบบนี้เราทำสามารถป่นหรือว่าทำน้ำพริกได้หรือว่าเอาไปแกงได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่อีกอีกดอกหนึ่งนะครับ นี่นะครับขายาวๆนี่นะครับ อันนี้เป็นต้นพันธุ์นะครับต้นยางนานะครับที่ร่วงลงมานะครับ ให้เพื่อนได้เห็นนะครับ อันนี้นะครับได้ครึ่ง ตะกร้าถ้าจะเห็นว่าด้านหลังมันนะครับเริ่มเริ่มจะแก่นะครับนี่ นะครับถ้าดอกตุมๆสวยๆอันนี้เก็บไปแล้วสองของสองสองดอกนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆอันนี้เก็บสดๆจาก <coughs> สวนป่ายางนาของตัวเองเลยเลยนะครับ ก็จะได้ชมทั้งไลฟ์สดแล้วก็ทั้ง ของภาพนิ่งด้วยภาพนิ่งก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะมาเก็บอีกว่า มันมีไหมนะครับ มันมีดอกตูมๆไหมนะครับ แล้วเราก็จะได้ฟืนด้วยนะครับอันนี้ฟืนนะครับเป็นกิ่งไม้แห้งที่มันหักลงมานะแล้วก็สามารถเอาไปทำเป็นฟืนได้ นะครับตัวนี้ คือป่าให้ชีวิตนะครับ เป็นทั้งประโยชน์ทั้งต่างๆนะครับ แล้วก็จะมาดูว่ามัน มันมีอีกอีกไหมนะครับ สังเกตว่าจะมีกิ้งกือด้วยนะครับ กิ้งกือเยอะนะครับ ก็คือเข้ามาพอ เห็ดเกิดแล้วก็เริ่มจะแก่นะครับเขาก็จะมากินนะครับ กินซากเห็ด นะครับ สปอร์บางทีมันมันก็ร่วงลงไปนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆ ตัวนี้ นี่นะครับ เห็ดปวกดอกงามๆนะครับ ดอกใหญ่ๆนะครับบานๆนะครับ ขายาวๆนะครับ อันนี้เห็ดเห็ดปวกขาว เห็ดปวกขาวใหญ่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับ สดๆจากป่านะครับ นะครับ ตัวนี้ <laughs> หน้าบานเท่ากับหน้าหน้าผมเลยนะครับ เห็นไหมครับ บานเลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ขายาวๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ